ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิทยาจารย์นั่นเองครับซึ่งในตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับผม19 นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ปู่เฉินซินของเราเนี่ยก็มาแล้วแล้วผมก็ได้ทำการไปเติมกับ PowerPay มาเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับผมดังนั้นเราก็จะมาเปิดทางด้านของปู่เจี้ยนโอ้โหปู่เจี้ยนของเราเนี่ยถูกเลื่อนมาหลายเดือนมากเลยนะในที่สุดก็เข้าตู้สักทีในตอนนี้นะครับผมมาแค่ปู่เจี้ยนครับซึ่งคาดว่าในเวลาประมาณตี 5เนี่ยน่าจะมีทางด้านของตัวละครถังซานแจกฟรีเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะแต่วันนี้ครับเราจะมาสุ่มทางด้านของปู่เจี้ยนเฉินซินตอนนี้ผมเอาตัวละครทางด้านของปู่เจี้ยนเนี่ยมาเดินหน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกว่าการเติมเองแล้วร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็สามารถ search เข้าไปใน Facebook ได้ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับการันตีโดยผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนอย่าลืมไปใช้บริการกันนะและสำหรับใครที่ไปใช้บริการที่ร้านเติมเกม PowerPay แล้วในหน้าชำระสินค้าอย่าลืมคลิกเลือกเป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับก็จะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนั่นเองเอาล่ะทุกคนเราไปเปิดปู่กระบี่กันเลยดีกว่าครับปู่เจ้นของเราไป10ใบแรกรอบนี้นะครับผมเราจะไม่มีการกดสูตรแล้วรู้สึกว่าคลิปเนี่ยมันยืดยาวนะครับผมเราก็จะกดไปที่ทีละ10ใบนั่นเองครับทีละ10ใบนี่มันก็เยอะแล้วเนาะ อ่ะปึ๊บ รอบแรกก็ยังไม่มานะครับผมมันจะมาเร็วได้ไงล่ะปลุกไปอีก10ใบครับ อาจารย์เออหลงขอดีๆขอดีๆด้วยปึ๊บผมไม่เคยการันตีเลยนะ แล้วออกมาเป็นทางด้านของเบญจมาศโอ้โห ไปกันต่อครับผม10ใบ เบญจมาศมึงมาทำไมเนี่ยปึ๊บไปแล้วครับ30ใบก็เกลือ เกลือตามสูตรหมดสูตรตามเคยนั่นคือคำคมของช่องเราครับ ไปกันต่อครับผมอีก10ใบฮึบตอนนี้เป็น40ใบแล้วอันนี้ก็ยังไม่ออกนะเลขลัคกี้ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ20ใบครับแล้วก็ต่อไป30ใบนะปู่เจี้ยนเฉินซินของเราปึ๊บต้องมาแล้ว ยังครับลึก30แล้ว40ครับผมอ่ะมาปู่เจี้ยนชื่อก็ไม่ขึ้น แล้วดีเลย40ไม่ออก ไปเว้ย50นะครับผม โอ้โหลึกลึกจัดปูออกมาได้ไหม เรียบร้อย การันตีอยู่ที่60ครับผม การันตีแล้วรอบนี้จะออกทองหรือว่าปูกระบี่ฮึบ หลุดเลท60ตัวหลุดเลทแล้วเป็นเยี่ยน มหาเทพโอ้โห ไปกันต่อครับผมอีก10ใบโอ้โหมันอาจจะเป็นตู้แรกก็ได้นะที่ผมเนี่ยโดนการันตี แล้วทองมาอีกรอบแล้วโอ้โหจะมาทำไม โอ้โห90ใบไปแล้วนะครับผมในตอนนี้เดี๋ยวเรามาเปิดทางด้านของที่สุ่ม SR กันมั่งนะ เกลือชิบหายเลยอ่ะผมน่าจะโดนการันตีแล้วทำใจไว้ทำใจไว้โดนการันตีไม่เป็นไรหรอก ปูนไม่รักดีช่างมัน ไปนะครับผมขอปู่ได้ไหมเนี่ย
寒霜一，
ขอปู่ SP เนี่ยไม่ใช่เจี้ยนเฉินซิน
光如作身，
ฮึบ กูหลง ตระกูลมาแล้วไงเริ่มมาแล้วต่อไปเจี้ยนใช่ไหม
寒霜一剑，
นั่นไงใช่ด้วย
苍
กูหลงมาแล้วไงต่อไปมันก็ต้องเป็นปู่กระบี่ มาแล้วเว้ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ90ใบนะมาเปิดทางด้านของตรงนี้ เรทอยู่ที่ประมาณ 12% ครับมาแล้วตัวหนึ่งอ้าวเฮ้ยปู่เจี้ยนมาทำไมเนี่ย
寒霜一剑。
อ่ะไปกดกันต่อครับผมหวังว่าลงหลงคงไม่ออกใช่ไหมปู่เจี้ยนต่อ
光如作。
กูหลงเฮ้ยกูหลงมาแบบนี้รอบต่อไปใช่เลยดูทรงแล้ว ปู่กระบี่มาแล้วรอดู ขอดาวเยอะๆหน่อยตอนนี้มี3ดาวใช่ไหม ขอเยอะๆหน่อย ปึ๊บ อันนี้ขอกดข้ามเลยฮึบโอเคนะครับผมน่าจะยังไม่ออกกดข้ามอีกรอบที่2 20ใบโอเคไม่ออกไปครับผมรอบที่30ครับผม30ในการกดลัคกี้นะ <laughs> ปึ๊บโอเคยังไม่ออกครับ ลึกลึกลึกไปกันต่อครับผม ปู่กระบี่ต้องออกมาแล้วเมื่อกี้กูหลงออกมาอีกรอบหนึ่งนะ ปู่กระบี่ กระบี่ไหนเนี่ยโอ้โหจู่ชิง ดาวเต็มแล้วอะดิ <laughs> ดาวเต็มแล้วไม่ต้องการเฮ้ยออกมาหน่อยฮึบเฮ้ยเดี๋ยว พลาดผมพลาดมาก ผมได้ปู่กระบี่แล้วผมควรสลับตู้ไปสุ่มโอ้โห โอเคไม่เป็นไรนะครับผมเริ่มต้นใหม่โอ้โหหายไปประมาณ 40-50 ใบเลยเนาะ โอ้เยอะจัดอ่ะ ไปกันต่อครับผมรอบนี้จูชิงออกไปแล้วใช่ไหมเรากดข้ามโอ้โหนารีมา ออกทองต่อเนื่องครับตอนนี้ในตู้สุ่มที่ผมสุ่มไปเนี่ยยังไม่ออกทางด้านของ SP สักตัวเลย แล้วไปออกทางด้านของ SR ตรงนู้น ขอร้องละออกมาหน่อย ออกมาหน่อยเถอะอึ๊บปูเจียนปูเจียน ปูเจียนมึงอยู่ไหนเนี่ย เอาจริงๆก็คือ ID ผมเนี่ยไม่เคยออกเกินประมาณสัก2ตัวใช่ไม่เคยออกเกิน2ตัว <laughs> มาดูกันว่ารอบนี้นะครับผมมันจะได้2ตัวไหม แค่2ตัวก็ยากแล้วนะสำหรับ ID ผมไปเรื่อยๆครับปู่เจี้ยนเฉินซินของเรามันต้องมาในสัก หลุดไปอีกแล้วอ่ะไก่แท้มาลมโอ้โห โดนหนักจัด เฮ้ยออกมาดีๆหน่อย ทองได้แต่เป็นทางด้านของทองไอ้นั่นได้ไหมอ่ะตู้สุ่มเทพทาน มา ฮึบปึ๊บ เกลือ เละเลย ไปกันต่อครับผมตอนนี้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวกดจบรอบนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน ฮึบ เละ กูเละ เฮ้ย30 ใบนะครับผมโอเค มา อาจารย์เอ้อหลง ขอร้องละอาจารย์เอ้อหลง กดปึ๊บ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 อาจารย์ออกมาเถอะ เอาบูเจียนผมมา ฮึบฮึบฮึบกดไป รอบนี้แหละอัญเชิญมาแล้ว40 ใบ ฮึบSSR อีกแล้วข้ามเลยแบบนี้โอ้โหกายแท้ปู่พีท ไม่ต้องการโอ้โห ปูเจียนไม่ออกเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหเละเละเลย เละเลย <laughs> อะไรครับเนี่ยไม่เคยออกเลยอะออกอีกสักตัวได้ไหมโอ้โหไม่ออกโอ้โห ออกอีกคือฮึบ สักตัวสักตัวออกได้ไหม กดข้าม เละจริงทุกคน <laughs> ออกมาเถอะอ่ะ อีกสัก มาแล้ว SSR โอ้โหแล้วปู่ใบ อ่ะกดข้ามเลยเริ่ม หมดความหวังนั่งน้ำตาลินแล้วปู่กระบี่มาแค่ตัวเดียว <laughs> กดสุ่มไม่เคยได้ เรียบร้อยมา SSR อีกแล้วแต่เป็น SSR ปุ๊บโอ้โห SSR เยี่ยน <laughs> ทำไมไม่เป็น SSR กระดูกวะเนี่ย เราต้องเปิดอีกเท่าไหร่วะเนี่ย ก็เปิดจนกว่ากระดูกจะออกอะช่างมัน <laughs> กดไปเรื่อยๆครับจนกว่ากระดูกจะออกกระดูกออกก็คือเราปิดตู้นี้ได้เลย <laughs> ฮึบ เละ เละกูเละมากตอนนี้ เริ่มหน้ามืดแล้วจริงๆเละโอ้โห แล้วประเด็นคือ SR แทบจะไม่ออก <laughs> เรียบร้อยนะครับผม อีกแล้วโอ้โหแล้วเป็นอาจารย์เอื้อหลง ขอดูตู้หน่อย330ใบ ปู่เจี้ยน โอ้โหเจี้ยนเอ้ย เจี้ยนเพื่อนเลิฟ <laughs> ออกมาหน่อยเอ้ยฮึบ <laughs> แล้วเป็นวงแหวนได้ไหมฮึบโอ้โหอาจารย์เอื้อหลงอีกแล้ว เละกูเละเลยอะหมดความหวังแล้วไปกดข้ามไปข้ามฮึบอ่ะเบญจมาศข้ามเลย ฮึบมาอ่ะโอเคออกแล้วนะครับผมเป็นทางด้านของวงแหวน <laughs> 370ใบปู่เจียนมาแค่ตัวเดียว โอ้พระเจ้า ไปกันต่อครับผม rate 30% แล้วตู้ rate 30% อยู่ไหนอ่ะตู้ rate 30% อยู่นี่นะครับผมเราก็จะเลือกเป็นทางด้านของปู่เจี้ยนเฉินซินนะร่างจริงวิญญาณยุทธเดี๋ยวปรับก่อนโอเคเลือกเป็นปู่เจี้ยนและทีนี้นะครับผมหลายๆคนมักจะถามว่า สามารถใช้ตั๋วพวกนี้เนี่ยสุ่มตู้ rate ได้ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบว่าใช้เศษเลยละกันนะครับผมเศษดองมาเนิ่นนาน เพื่อที่จะรอปู่กระบี่มาโอ้โหหมดตูดครับวันนี้ไหนวะหาแป๊บนึงปู่เจี้ยนไปอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ปู่เจี้ยนอยู่ในคลังซะแล้วอยู่นี่อยู่นี่นะครับผมโอเคเราเปิดไปเลยกันดีกว่าครับโอเค ไปกันต่อครับผมใช้เศษมีอยู่300กว่าเศษ โอเคนะครับผมกดเข้าไป ได้เป็นประมาณนี้เนาะก็ยังขาดอีกประมาณตัวหนึ่งก็จะไปทางด้านของ3ดาวแดงได้แล้วดังนั้นเราก็จะมากดกันในก่อนกดนะครับผมก็เลือกไปครับ10ใบ ปึ๊บโอเคอันนี้เอาไว้อัพทางด้านของ สายใหญ่สายใหญ่นะครับผมตัวนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเทพปีศาจทมินนะครับผมโอเคอันนี้ก็ได้อยู่มั้ง damage สูงขึ้นถาวรตอนนี้นะเราจะมีตั๋วสุ่มอยู่ที่ประมาณกี่วันวะเนี่ย มีอยู่ที่ประมาณ100ใบใช่ไหมจำกัดเวลา100บัตรปลุกโอ้โห100เลยเหรอ เช็ดเข้อย่างเยอะไปกันต่อครับผม ปูกระบี่ในตู้เลท 30% เพราะว่ามันไม่ออกแล้วนะเราต้องมาสุ่มทุกๆวัน อ่ะ ฮึบมาเลยครับผมปูเจี้ยนโอ้โหออกน้อยมากอะฮึบโอ้โห SSR ออกเลย แม่งหลุดไปแล้ว <laughs> มังกรสายฟ้าไปกันต่อครับผม10ใบโอเค มันต้องออกนะผมเลท 30% อย่างเยอะอะไม่ออกก็บ้าแล้วฮึบ โอเคเอาเป็นว่าเราหลุดไปแล้วรอบหนึ่งนะกดไปที่10ใบแรกก็คือหลุดไปเลย <laughs> ไปกันต่อครับฮึบไอดีผมเอ้ยมาแล้วนะครับผมโอเคถือว่าออกไวครับ เจี้ยนเฉินซินเราไปกันต่อเอ้ยเมื่อกี้ลืมให้ดูนะครับผมว่าตั๋วของเราเนี่ยลดหรือเปล่านะ ตอนนี้นะครับผมตั๋วก็จะอยู่เป็นประมาณ70โอเคก็คือตัวลดนะครับผมตั๋วตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เรามีการอัพปู่กระบี่แล้วเนาะเราสามารถไปสุ่ม rate 30% ได้แล้วจากตู้ที่แล้วเนี่ยเราไม่สามารถสุ่มได้ครับแต่ตู้นี้เนี่ยสามารถสุ่มได้ก็ถือว่าโอเคครับโอ้โห ขึ้นเท่าไหร่นะ3ดาวได้50ตั๋ว ของดีจัดเลยอะโอ้อย่างเถื่อนนะ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มกันในวันพรุ่งนี้กันต่อเนาะ ในตอนนี้เราก็ทำการอัพปูกระบี่ไปนะครับผมแล้วก็ไปรับตั๋วมาเพิ่มอีกอัพดาวไปเลยครับผม มาเป็นที่เรียบร้อยครับผม3ดาวแดงเจ็ดเคโคตรเท่หล่อเท่อลังการ <laughs> หมดไปเยอะอยู่เนี่ยปูกระบี่เอ้ยตอนนี้ก็รับไปอีกปึ๊บ ตั๋วได้สุ่มต่ออีกประมาณกี่ใบ120ครับน่าจะได้ปูเจี้ยนอีกสักตัวนะครับผมแล้วก็สุ่มโอ้ได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม Goodbye ทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch พวกขี้ฟ้ามึงไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงเพราะ